สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผม free styles พรานเดี่ยว จะมาล้อมอวนชายฝั่งกันที่หาดแหลมแม่พิมพ์กันนะครับ วันนี้รู้สึกว่าพายุจะเข้าด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่าฝูงปลาอะไรจะเข้ามามั่ง เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยดีกว่าครับ วันนี้ผมมากับ สายนิน2คนนะครับ ไม่มีทีมงานชุดใหญ่มา ลองดูซิว่าชุดเล็กเราจะได้อะไรกันบ้างครับ ไปกันเลยครับ เอาละครับ พานินปล่อยอวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราชมผลงานเขาเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บอวนกันเลยครับ นี่เก็บทางนี้ดีกว่าอันนี้ เนี่ย
เก็บทางไหน
นี่ไปทางนี้นี่เก็บทางไหน
เก็บมานี่ผมแล้ว
อุ้ยปลากระโดดอุ้ยปลาโดดอุ้ยไอ้บอกกระโดดครับ อุ้ยโดดหลายตัวเลยครับ ประเดิมด้วยปลากระบอกครับตัวสวยๆเลย โอ้ยนี่ ชูบ นี่ครับ โอ้ย น้ำไส้ตัวนี้ ใส่ตะกร้าเลยครับเดี๋ยวโดด ใส่ใหญ่ครับใส่ใหญ่เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด โอ้ยเดี๋ยวขาดครับ โอ้ยหลุด โอ้ยหลุดหลุด อย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก อย่าเพิ่งยก โอ้โห โอ้ยดูไซครับ โอ้ยบอกได้ครับ โอ้ย โอ้ย ต้องปลดครับต้องปลด โอ้ยใส่นี่งามครับเดี๋ยวใส่ขังก่อนเดี๋ยวหลุด
สวยงามเลยทีเดียวครับเนี่ย
โอ้ย เนี่ยเดี๋ยวหลุดครับไม่รู้พันทางไหน มาสองคนนะครับ ใจเย็นครับ โอ้ยออกแล้วออก ออกแล้วเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว โอ้ย ยุ่งไปหมดครับไม่รู้ติดทางไหน ทางไหนพันนี้
นี่นะ ยกไป
เห็นไหม โอ้ย โอ้ยไซส์นี้ สุดๆครับ เจอแล้วครับ โอ้ยออกแล้วปลากระบอกอีกหนึ่งตัวครับ วันนี้ผมทำหน้าที่ปลดปลาด้วยครับถ่ายด้วย พันนี้ปล่อยอวน พลังสามัคคีครับ โอ้โหดูไซส์ครับ ติดร้อยหนึ่งตัวครับ นี่ใจเย็นหน่อยครับมาสองคน ข้างหน้าปลากระบอกอีกตัวครับ นี่เนียนเนียนเนียนอย่าเพิ่งรุดอย่าเพิ่งรุดโอ้ย ไซส์งามๆครับ อุ้ยกระตุกอยู่นะครับ กระตุกมืออยู่ โอ้ยหมาจริงๆครับนู่นโอ้ตัวอย่างใหญ่ได้เอาปลากระบอกก่อน นี่ครับ แต่ปูนกลับมากินนะก่อนครับ โอ้ย เป็นแถวเป็นแนวนี้ก็มันเลยครับ อุ้ยดอกหมากยักษ์ เดี๋ยวปลดดอกหมากก่อนเดี๋ยวหลุด โอ้ยไซส์นี้งามไส้ครับ เปิดปลดครับเปิดปลด เดี๋ยวอดโอ้ย ติดอย่างนี้ได้ครับ สนุกสิครับ โอ้ อันนี้เห็นหมึกบ้างหมึกอะ
โอ้
หมึก
มึกครับมึก
ลูกหมึกตอดแม่ ไหวจริงๆโอ้ย นอกจากหมึกก็มีปลากระบอกติดมาอีกครับโอ้ย สุดยอดครับหมานจริงๆ ปลากระชังมา นี่ครับดอกหมากยักษ์โอ้ตรงนี้เป็นแผลเลย โอ้โหดูไซส์ครับ ไหน โอ้ย ปลดตะเนระนาดครับตรงนี้ เฮ้ย
บอก
ไอ้บอกมันจะออกครับเห็นไหมอันนี้นะมันหมกสายน่ะ เนี่ยมันเตรียมจะแอบหนีครับ ช่วยกันปลดช่วยปลด โอ้ยนี่เผลอไม่ได้ โอ้ตรงนี้มันแผลเลยตรงนี้ โอ้ยนี่อีก ดอกหมากยักษ์ เล่นน้ำอยู่
บอกเลยครับบอก
เดี๋ยว อุ้ยหมึกที่หมึกครับเห็นไหม วันนี้ได้หมึกครับ
ดอกมากมันไม่ติดอวน
โอ้นี่ครับเพื่อนขี้หมึกนี่ยังหาตัวไม่เจอขี้ขนาดนี้ใส่ เฮ้ยเห็ดขนยักษ์เห็ดขนล้อมไปขึ้นไป เห็นไหมเห็นขนนะเห็นติดอวนอยู่ โอ้เห็ดขนอุ้ย
มึกนู่น
เดี๋ยวเอาไอ้ขนมาดิ ดูไซส์เห็ดโคนครับ นี่ครับ อุ้ย สวยงามจริงครับ
ใส่ดิ
โอ้ยเห็ดโคนไซส์ดีก็งามไส้ดีครับ โอ้ย พันนินช่วยปลดตัวนั้นหน่อย โอ้ย มันติดระเนระนาดจริงๆครับน้องคนปลดไม่ทันนะฮะ ทีมงานชุดใหญ่ไม่ได้มาครับวันนี้แอบหนีมาช่วยยกก่อนครับ ดูไซส์เอา มาถึงนี้หน่อย โอ้ โอ้ดีตรงสองตัว โอ้โหเกลือนเลยครับ ต้องปลดก่อน โอ้โหดูไซส์ครับ ไม่มีอดนะครับมาหมายนี้ หมายเด็ดของผมเลยครับ โอ้ สองคนก็มา สุดยอด รอคิวอีกแล้วรอคิวอีกแล้ว นี่ไซส์สวยๆเลยครับ ว้า นี่ครับสองตัวคู่ ติดใกล้ๆกันเลยดีครับหมานจริงๆคืนนี้ โยนแม่นครับอันนี้ โอ้ยเจ๊กครับเก็บหัวหลุดครับ โอ้โห น้องหมาก็หนุก โอ้โห หนุกนานครับ หนุกอยู่คนเดียวครับ โอ้ติดแล้วติดแล้ว นี่ครับโอ้ย งมปลามั่งครับวันนี้ เป็นทีของผมโอ้ย นู่นเป็นแผลนะครับ
อะไรนะครับ
ยืนไม่ได้ครับเดี๋ยวดอกหมากหลุด นี่ครับ ไฟสวยๆ บึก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  หมึกเปล่านี่ หมึกเอ้ยบอกหลุด ครับบอกก่อน โอ้ยไม่ขี้หมึกครับไม่รู้ตัวอยู่ไหนอ๋อเห็นตัวแล้ว
นี่ครับหมึก
โอ้ย
เห็นไหมครับ
จับหมึกโชว์ซะแล้ว วันนี้ครับ หนุกหนาเลยครับลายตัวอุ้ยอุ้ยเกือบหลุด อุ้ย ช็อตนี้ยาวเลยครับเบื้องนี้ ต้องนั่งครับยืนไม่ได้ครับตีนอวนลอยเอ้าหลุดหลุด หลุดไปไหน มาตรงไหนก็มีแต่ปลานะครับ จับไม่ทันนะครับ
คันเดียวจับคนเดียวเพลินเลยครับสองไม้สองมือ
โอ้ ถึงกับคุกเข่านั่งจับปลาเนี่ยโอ้ นี่ยังไม่ได้เดินเลยครับเนี่ย กระจุกนี้มีแต่ปลา ปลากระบอกโอ้ย มันยังไม่ติดครับเอาหลุดครับ หัวตะโมครับปลาหลุด โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา ลงไปโอ้นี่เป็นแผลเลย โอ้ยตำมือ โอ้ยปลาเข้าเกงครับเดี๋ยว โอ้ยสนุกสนานครับผมคนเดียว
กดพาเพลินเลยครับ คันเดียว
ปลดไม่ออกครับยิ่งรีบเหมือนยิ่งรีบนะครับ โอ้ย ตรงนี้ติดอะไรมานะครับเนี่ย ออกก็ทีสิครับเอ้ย เมื่อกี้นี่ไงอุ้ยอุ้ยพุ่งไปเลย
หลุดไปแล้วครับหนึ่งตัว
ไม่เป็นไรครับปล่อยให้มันเจริญพันธุ์มั่งแค่นี้เราก็จับไปทันแล้วครับ โอ้ดูครับ นี่ผมแทบไม่ได้จับปลาผมเก็บปลานะครับเนี่ย โอ้ โห โอ้ย โอ้ยหลุดปะหลุดปะไม่หลุดครับ บอกว่ามันต้องนั่งครับมันถึงจะหลุดไปมันก็ติดข้างหลังผมเนี่ยครับ นั่งทับอวนไปเลย ว้า โอ้ยตำมือครับยังมีพิษสงอยู่ครับ นี่เพื่อนเห็นไหมครับเนี่ยมันหมกอยู่ครับผมจะจับที่พื้นให้นะ ทับอุ้ยเข้าไปอีกแล้วครับหลุด
ดูหน่อยครับ
โอ้นี่เข้ามาในอวนแล้วครับ ไซส์โอ้โหดูไซส์ครับ ไซส์งามๆครับ ติดล้อแพ้ครับนี่สนุกเลยครับ ถึงก็โกยครับตรงนี้โกยปลาครับ นี่หมกครับนี่ หมกอยู่ใต้อวน ชุบนี่ครับเจ็ดโจรครับ โอ้ติดอวนอยู่ยังเยอะแยะครับเอามาทางนี้สิครับ โอ้ นี่ครับหมกตรงนี้ก็จับตรงนี้สิครับ โอ้ยโอ้ยครับ โอ้โหหนุกหนานอยู่คนเดียวครับ อันนี้ไม่ว่าครับถืออวนให้ผมครับ โอ้ยนี่จริงครับ โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยหลุดกระบอกครับบอกก่อน โอ้ยกับหลุดครับ บอกก็ได้ครับดอกมาก็ชุมครับโอ้ยยังอยู่อีกเพียบครับมาทางนี้ครับ โอ้โห ไหนไปไหนแล้ว โอ้โห โอ้ยพันยังไงครับนี่ ปูก็จะแย่งผมนะครับผมแกะไปทันปู เอาพันยังไงครับ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันตัวนี้ใหญ่ โอ้ย น้ำบานครับเต็มไม้เต็มมือครับโดไซครับ โอ้ย นี่แค่วงเดียวครับจับกันไม่หวาดไม่ไหว โอ้ย ไปไหนเนี่ย ตัวนี้ตัวนี้ก็ใหญ่ โอ้ ยังไงครับเนี่ยปูมันทำจะพันผมก็ไม่รู้ว่ามันไปติดทางไหนครับ มาเจอทางแล้วครับโอ้โห เจอทางมาก่อน นี่ครับ ไหนปีติไหม หมกไหม โอ้นี่หมกบานเลยข้างหลัง
นี่อยู่ข้างนอกครับนี่อยู่ข้างนอกครับ
อุ้ย วนหลุดโอ้โห ผมว่ามัน โอ้ยหลุดไปตั้งหลายตัวครับ โหต้องนั่งคุกเข่า หลุดไปตอนไหนไม่รู้ หลุดจากไหล่ผมนะครับที่ผมแฝนไว้ โอ้ยจับไม่ทัน
ไม่ให้
เพิ่งดึง โอ้ โหนี่กระจุกนี้ครับ นี่โมของจริง
ถ่ายยาวๆเลยครับนี้
ของจริงครับช็อตนี้ โอ้ย คนเดียวก็ช้าหน่อยครับแต่ว่าชัวร์ นี่นั่งอยู่ที่แทบไม่ได้ไปไหนเลยครับนั่งปลดอยู่นี่ครับ โอ้ย นี่ครับ ปลดโยนปลดโยน อย่างกับปลาในบ่อนะครับ <laughs> โอ้ หมานจริงๆโอ้ยังมีอีก โอ้ โหเข้าเป้าครับตัวนี้
ผมนี่อยู่ข้างนอกครับ
ตัวนี้จะหลุดประพันนี่
นี่อยู่ข้างนอกครับ
ดิ้นน้ำบานเลยครับ
เห็นตัวขาวๆเดี๋ยวนู่น
ไหน
นู่น
โอ้นี่ครับเพื่อนๆขุดข้างนอกอวนเลยครับ เห็นไหมครับ อ้าวหายเอาอยู่ครับ นี่ครับ จับเลยครับ นี่นะครับนอกอวนครับ
มีตวงครับ
อ๋อนี่ครับจับปลาครุฑครับ ผมว่าผมเห็นอีกตัวครับนี่ใช่ป่ะไม่รู้ อุ้ยอ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับนี่หอยเสียบครับ
โดนมานี่
โอ้ฮานี่ชอบกินหอยนะฮะ โอ้ยวันนี้ฝ่าจะจบได้ แต่น่าเหนื่อย
เดี๋ยวดูเขาขาวตาเขาขาวเนี่ยจับ
โอ้นี่ตัวครับนี่หมกอยู่นี่โอ้ยยังสวย
ตัว
เห็นไหมโอ้ยนี่ โอ้โห เนียนๆครับ
ตัวนะครับเนี่ย
โอ้ครับ จับปลาหมกกันก่อนครับ โอ้ยมีไหมมีไหม น้องหมกอยู่แถวนี้แน่ เราเห็นครับเราเห็น นี่ตัวนี่เห็นเลย จับก่อนจับก่อน อ๋อ นี่นะครับ นอกอวนนะครับงมกันเห็น
นู่นตัว
นี่ตัวครับกำลังล้อหมกอยู่ นี่ตัวนี้ติดยัง อุ๊ยติดอวนอยู่ นี่จับมันยากครับไม่หมก โอ้นี่ แอบอยู่ตรงนี้ครับนี่ โอ้สวยนี่ ชวบนี่นะครับ ปลาหมกนะครับ ดงดอกหมาก ไหนคันนี้อยู่ไหน
นี่แหละ
โอ้
นี่
โอ้เขาไม่น้อยหน้าเขาก็จับเหมือนกันนะครับ
ไม่ต้องวางอวนเลยได้ครับต่อไป
จับปลาหมกครับ มีไหมหมกอีกไหม นี่โอ้นี่ โอ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวย กวบนี่ครับ โอ้ยงามไส้ครับไส้นี้ พอระวังอวนเสร็จเราต้องหาปลาหมกอย่างนี้ครับ ผมยังไม่ทันไปไหน ครับวันนี้เราต้องพอแค่นี้ก่อนครับ วงเดียวก็พอแล้วครับ ฐานินของเราบอกว่าปูเยอะเหลือเกินครับปลดไม่ไหวเราเอามาปลดบนฝั่งนะฮะ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ นี่ครับมาดูผลงานรวมดีกว่าครับ นี่นะครับไซส์สวยๆเลยนะครับนี่ไม่ใช่นะครับน้ำมากินนะฮะ ดูดอกหมากครับ ไซส์อย่างงามนะครับถือว่าไม่อดนะครับ เอาแค่วงเดียวพอครับหากินแบบพอเพียง มาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ